คลิปนี้ขอหวีดหน้าปกน้องแชงใน ELLE KOREA กันก่อนค่ะ แม้เพื่อนรักจะเพิ่งขึ้นปก ELLE KOREA ไปก่อนหน้านี้ไม่นานนักนะ มาปกต่อไปคุณ ROSÉ หรือว่าน้องปักแชยองของพวกเราก็มาแล้วค่ะ ฟาดนิ่มๆไป 6 ปกด้วยกันเลยนะ ซึ่งพอแอดได้เห็นเมื่อวานนี้แล้วแบบ oh my god อะไรจะมีปกให้เลือกกันเยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย แต่แอดบอกเลยนะคะว่าน้องแชงสวยมาก อันนี้สวยมากนะ งานนี้คือสวยแทบทุกปกเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลย แอดมีความชอบเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ คือดีหมด แล้วก็ inner น้องก็แบบจัดเต็ม แต่ใดแอดชอบความที่แบรนด์ Tiffany & Co นะคะ จัดการโปรโมท New Global Ambassador คนใหม่ของเขาได้สมกับฐานะทูตแบรนด์ระดับโลกมาก เพราะว่าเหล่าบิงคือทั่วโลกนะคะ จะได้หวีดแล้วก็กรีดร้องพร้อมทั้งฟินลุคสวยๆของน้องกันแบบจุกๆ บนนิตยสารแฟชั่นชั้นนำแบบนี้ นี่บอกตามตรงนะคะ อันนี้แอดยังหวังแบบแอบหวังอยู่ลึกๆนะ ว่าทางBVLGARIค่ะจะจัดให้น้องลิสได้ถ่ายเครื่องเพชร ลงนิตยสารในนามของทางแบรนด์บ้าง เพราะตั้งแต่ที่น้องรับตำแหน่งทูตระดับโลกมา แอดว่าน้องน่าจะยังไม่เคยลงปกนิตยสารกับทางBVLGARIเลยใช่ไหมคะ น่าจะไม่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามารอแคมเปญตัวใหม่ของน้องตลิสกันนะคะ กับทางBVLGARI เห็นว่าน่าจะปล่อยออกมาภายในเดือนนี้แหละ อันนี้คร่าวๆนะ ซึ่งเป็นแคมเปญระดับโลกเลยนะ แล้วก็มีน้องซันดายานักแสดงชื่อดังชาวอเมริกัน แล้วก็นางแบบระดับท็อปของโลก 2 ท่านก็คือพี่ลิลลี่ออดริชแล้วก็วิคตอเรียเซเรติร่วมแคมเปญเดียวกันในครั้งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงค่อยมารอดูวิดีโอแคมเปญของน้องลิสกันกับทางBVLGARIในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะน้องแชงได้มาอัพภาพสวยๆลงทาง IG Story แล้วก็ IG เยอะแยะมากมายเลย เป็นภาพเบื้องหลังการถ่ายแบบลง ELLE KOREA ด้วยนะ แล้วก็ดูน้องแชงจะสนุกสนานกับงานถ่ายแบบในครั้งนี้มาก แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปกดไลค์โพสต์ให้น้องแชงไปกดไลค์รูป ก็ฝากไปกดหัวใจใน IG ให้น้องกันเยอะๆนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ